เอาวะ เล่นมา500 ชั่วโมงมึงจะรู้กูมันยิงหัวหมดทุก
อุ้ย
ได้14 win เลยแหละพี่อ่ะ อุ้ย
<laughs> โอ้น้องเดียไอสัตว์น้องเดียน่าเล่นออฟ
เพื่อนเรามันไม่ต้อง try hard แล้ว
โอ้น้องเดียไอชิบหาย เอาละครับวันนี้ผมขอมานำเสนอน้องฟลุ้คและน้องเดียโปรลีนะครับผมเราจะมาดู เขาเรียกว่าไฮไลท์นะครับของเขากันนะครับเมื่อกี้ผมไปเล่น MM มานะครับแล้วก็เจอเขานะครับมีความปากดีนิดหน่อยนะครับผมก็เลย
aimbot bot
อยากจะมาให้ดูหน่อยนะครับว่าน้องฟลุ้คกับน้องเดียเนี่ยเข้าสู่โปรลีกรอบสุดท้ายได้หรือยังนะครับผมรู้สึกว่าขัดใจมากๆเลยนะโอเคเราไปดูกันดีกว่านะครับ
กูไม่รู้แต่น้องเดีย ไฮไลท์หรือว่าเข้า ไฮไลท์ไฮไลท์ โอเค
มา เราจะมาดูน้องฟลุ้คกันดีกว่าน้องฟลุ้ค นะฮะวันนี้ เป็นฝั่งของน้องฟลุ้คครับน้องฟลุ้คโปรลีกนะครับ เราจะไปชมฝั่งน้องเดียโปรลีกต่อนะครับหลังจากดูน้องฟลุ้คไปแล้วเนี่ย มาละฮะ ตาแรกฮะน้องฟลุ้คเดินมาฮะ น้องฟลุ้คเดินมาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยเฮ้ย
อะไร
ล็อกตั้งแต่ตาแรกเลย
ใช่เหรอ
เออ
<laughs>
น้องฟลุ้คอุ้ยอุ้ย เฮ้ยเยดโด น้องฟลุ้คน้องฟลุ้คกูโหดสัตว์เลยพี่ น้องฟลุ้คกู เฮ้ยอันนี้ดูไม่ชัดแต่ตาเมื่อกี้ไอตอนยิงหัวหนึ่งกับหัวสองเนี่ย ชัดเจน น้องฟลุ้คน้องฟลุ้ค น้องฟลุ้คใจเย็นสโมกลูก เฮ้ยอันนี้ไม่ใช่ เฮ้ยอันนี้หรือว่าใช่วะแต่ว่าตาแรกกับตาสองเนี่ย เฮ้ยตาแรกเมื่อกี้ เฮ้ย มึงบ้าปะเฮ้ย เฮ้ย โอ้ อ๋อเห็น
อ่า
smoke ข้างๆโอ้ ใช้ได้ <laughs> ใช้ได้นะน้องฟลุ้คเนี่ยเดี๋ยวเปิด
อุ้ย
เราจะเปิดแชทไปด้วยนะ
ไอเบสไอน้องเดียตอนที่มันเอ็ด
ฮะ
headshot หมดอ่ะ มึงกระโดดใช่ป่ะมันลง scope headshot
เออกูรู้
อะไร
เอาละ
มาวางไว้
อันนี้กูยิงไม่โดนมันเองอ่ะขอโทษ น้องฟลุ้คโปรลีกนะฮะ <coughs> เอาวะ
เข้าแนวบี
โอ้โหดูมันยิงดิ ยังวิ่งยิงอยู่เลยอะ
Headshot ศีรษะทุกเม็ด
ปัดปัดปัด ศีรษะทุกเม็ด
ศีรษะทุกเม็ด
มีตอนไอ้น้องเดียมันเอ็ดด้วยอ่ะ
เออมี หัวมันยิงอ้อมหัวตลอดอ่ะ
เฮ้อ น้องเดียใช่แน่ๆที่กูดูอ่ะ
ถ้ามึงต้องแคปไอ้นี่ด้วยนะ
ฮะ
เออแชทอะมึงต้องเอาแชทให้คนอื่นดูด้วยอะ
กูเบยเนี่ย
ต้องเปิดแชทให้คนอื่นดูอะ
โอ้เฮ้ย มันสะบัดลงล่างเมื่อกี้ โอ้โห สะบัดเข้าหัวกูพี
เนาะ
ฮู้ฮู้ฮู้ หุยหุยหุย หุยอ้าวอ้าวเฮ้ย เฮียโอเคเลยกูโอเคแล้วตอนนั้นอะ หุย ควายว่ะควายว่ะหมดไอ้เหี้ยน้องฟุกกูเอาเรื่องชิบหายเลย
ลุก
ไอ้น้องฟุก ฟุกกะล่อนไอ้เหี้ย เอาว่ะโคตรปากดีอ่ะ บอกว่าโรงเรียนหยุดแล้วครับบอกควายอะไรสัตว์ไม่เต็มแตกหรอก เฮอหมอยเพื่อนบอกว่าเฮอหมอยไอ้ควาย ชิบหายเอ้ยไอ้เหี้ย ไอ้น้องฟุกไอ้สัตว์ส้นตีนจริงๆเลย เห็นมันเหี้ยจริงๆเลยน้องฟุกฮะ เฮ้อเฮ้อ เนี่ยปฏิกิริยาแม่งช้าเลยเหี้ย ยิงหัวได้ไงวะไม่เข้าใจ <laughs> เอ้ยฟลุกกันล่อนว่ะ
ปราการบางบ่อ
เดี๋ยวกูดูไฮไลท์ของน้องเดียก่อน เอาละตอนนี้มาตัดเข้าภาพของน้องเดียนะครับ แบบตอนแรกนะครับน้องเดีย ยังไม่โดน
เฮ้ยเนียนอ่ะ
ออฟบ้านพ่อมึงยิงหัวลูกเม็ดไอ้เหี้ย
<laughs>
ไอ้สัตว์ แต่ว่ากูใจเย็นมากนะเนี่ยไอ้เหี้ย เป็นเพราะเรารู้ว่ามันแฮกแน่นอน วิ่งยิงทั้งสองคนอะไอ้น้องเดียน้องฟลุ้คไอ้สองตัวเนี้ยไอ้เหี้ย ปากดีด้วยไอ้สัตว์
ไม่ทำคลิปอยู่ปะ
อ่ะถ่ายอยู่อ่ะ
คลิปอยู่ปะ
เข้าไปตัดอีกทีนึง ไอ้โจ้
อ๋อ ไอ้โมบี
น้องเดียโคตรกระดอนเลยมึงไอ้สัตว์กระจอกชิบหายเลยไอ้เหี้ยแต่ยังเปิดแฮกใช้อ่ะ อันนี้เคนชินโง่แล้วไอ้สัตว์ เนี่ยไอ้น้องเดียมันยิงไม่โดนอ่ะมันกากอ่ะเข้าใจปะ เหี้ย โอ้จบแล้วเฮียน้องเดียมึง เนี่ยโดนกูเอา
ดูหลังๆแล้วก็รู้เลยนะ
Desert Eagle ยิงเนี่ยมึงบ้าป่ะน้องเดีย
ศีรษะทุกเม็ด
ก็หลังอ่ะ Desert Eagle เอ้ยไม่ใช่ AWP อ่ะ AWP อ่ะ โอ้โห เอ้ยอาจจะเป็นที่กู น้องเขาเล็งตั้งไว้ไอ้เหี้ย
เรากากเกินใช่ไหม
เออเรากากเกิน เราคงจะแบบ smurf กันมากเกินอ่ะ
อุ้ย อุ้ย
เฮ้ย
ไอ้
เฮ้ยอะไร
นี่ <laughs> ไอ้น้องฟลุ้คตอนนี้มันปืนพกเก็บห้านี่มัน
เออ
อุ้ย
มันสะบัดแบบ pro player อ่ะ
เป้า เป้ามันอยู่ที่ตัวเลยตรงข้าง
ไอ้เหี้ยน้องเดียทะลุ
เป้าอยู่ที่อื่นนะแต่กระสุนแม่งพุ่งไปอ่ะ
smoke หาพ่อมึงอ่ะไอ้สัตว์ฮะ smoke มันยังอยู่ไอ้เหี้ยมึงรีบจังเลยเนียนกว่านี้หน่อยเถอะ
ไอ้เหี้ยน้องฟลุ้ค เป้าแม่ง
น้องฟุกอ่ะ เดี๋ยวกูไปทำ
อยู่ที่ตัวไว้แต่กระสุนเข้าหัวได้ไงไม่รู้
ส่งไปให้แล้วส่งไปให้อะไรนะฟินดี้วิดีโอเก็บเอ็ดครับ
ฟินดี้เออให้ฟินดี้บอก
<laughs> วัดเก็บเอ็ดครับ
ฟินดี้ตามให้
เนี่ยคิโอก็อตอ่ะเขา smurf ไปเดี๋ยวผมไปเปิดให้ดูทีหลัง แม่ไอ้พวกนี้หาว่า hack ไอชิบหายแล้วก็เปิด hack มาเล่นเนี่ย เฮ้ย
ช็อตแมชชีนะสกีมเสมอมาเปล่า
สกิม smurf มาเยี่ยมึงไปว่าเขาไอ้สัตว์
สกีมเสมอ ยิงออฟจนหัวแตก เฮดช็อตแมชชีน
<laughs> สครีมเคนนี่ผสมพันธุ์กันไอ้เหี้ย
<laughs>
<laughs> เกิดมาเป็นน้องเดีย น้องเดียผู้เอาออฟยิงหัวไอ้ชิบหาย
เททอกabout น้องเดียวันแท็บอันนี้วันแท็บจริงๆนะเว้ยแบบออฟมาวันแท็บ <laughs> แท็บเดียวปุ้ง
<laughs> แถบเดียวหัวแตกไอ้สัตว์
ปุ้งได้ครีมแบบ AK ต้องแบบว่าหลายแท็บไงอันนี้แม่งแท็บเดียวเลยวันแท็บจริงๆแบบแปะ อะไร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 อ่ะอะไรอ่ะอะไรอ่ะ อย่าไปกลัวครับอย่าไปกลัวอย่าไปกลัวเขาจับได้ครับนี่เอออย่างนี้ กลัวเขาจับได้ <laughs> เอาจริงนะถ้าแหกเรา
ทำไมถึงเรียกโปทำไมถึงเรียกโกอ่ะ
เงียบๆอ่ะแหกเราเงียบๆอ่ะกูจะไม่แบบไม่อะไรเลย
เฮ้ย ไอ้เหี้ยมึงรวยไหมไอ้สัตว์ เนี่ยดูกูดูกูไอ้ตอนที่มันอยู่ซีทีอ่ะแล้วกูกระโดดลงมาเลย
เฮ้ย ไอเบส
ฮะเฮ้ย ฮะ
ไอ้น้องฟลุ้คอะ ตอนจบเกมใช่ปะ
เฮ้ย
มันเปิดไอ้นั่นโชว์เว้ย
น้องเดียไอ้สัตว์
เปิดเฮอริเคนเจอร์ดูเว้ย ไอ้น้องเดียไอ้น้องฟุกอะมันเปิดไอ้นั่นอะ
ไอ้เหี้ยไอ้น้องเดียไอ้สัตว์มันไส้เหรออะไรอะ
spin อะ spin อะ
ใช่เหรอ
ตอนจบเกมอะมันหมุนมันหน้าหมุนอะ
ไอ้น้องฟุกกันเหรอ
เออตอนจบเกมแล้วอะมันหมุนหน้าตัวเองอะแบบ spin
เหมือนไส้น้องเดียเนี่ยแฟดเต็มหน้าบ้านพ่อมึงยิงโดนกูไอ้สัตว์ฮะ
<laughs>
ควย
อะไรเขาเรียกว่าซุ่มไงเรียกว่า
เหี้ยน้องเดีย
lucky shot
สุ่มพ่อมึงลากตาเป้าเลยเหี้ย
เอาเพราะว่าโปรเล่นมาหลายปีแคมเปญ
ไอเด็กควยนี่ไอสัตว์ไม่เรียนเหรอวะ
อะไรอันนี้ว่าอะไร
ไอเด็กควยเนี่ยไอน้องเดียเนี่ยไอสัตว์
บอกแล้วทิ้งขยะที่ทำงานนี้
ไอเหี้ยยิงหัวกูแล้ว เหนื่อยวะ
เขาบอกว่าเขาไม่เคยเล่นพีบีเว้ยแต่ว่าเขาเรียกแฮกว่าโปร
สวยนะ มึงจะเก่งไปไหนวะไอ้เหี้ย ฮะไอ้น้องเดีย น้องเดียเป็นควายอะไรอ่ะ ปากดีชิบหายเลยฮะ
Best the best
ไอสัตว์
best offer
ไอ้เหี้ยนี่มัน
of Thailand
น้องเดียเดียแอนฟุกผู้เข้าสู่โปรลีกรอบสุดท้ายไอ้เหี้ย
แบบไงอะว่าเข้า7642นะเจอสองทีมแตก
เออ 7-6-4-2แบบเลิกเล่นแล้วอ่ะกูไม่ไหวแล้วอ่ะ
ทีมแตก 742คนนี้มันยิงสองคน
เออให้น้องเดียน้องฟุกเข้าอ่ะนะฮะพี่ บอกเลย signature 7642อ่ะใครลากน้องเดียเข้าก่อนนะ เด็ดกูบอกเข้ารอบชิงชนะเลิศอ่ะระดับโลกอ่ะเหี้ย
จบแล้ว <laughs> แต่เห็นแบบอะไรนะแล้วว่าคนไทยได้ไปแบบระดับโลกทีนะฮะ
ประมาณนั้นแหละ แม่งเอ้ย คุยไอ้น้องเดียไอ้สัตว์
เนี่ยกลับกับเขา
ว่าน้องเขาเข้ามาดูคลิปนี้เหรอ
เออ
อยากจะบอกนะครับน้องเดียกับน้องฟุกนะครับไอ้สัตว์มึงเลิกเล่นแฮกได้ป่ะไอ้เหี้ยฮะสังคมขยะไอ้สัตว์เอ้ยแม่สมองเท่าแต่มดมั้งไอ้เหี้ยทำตัวเหมือนส้นตีนไอ้สัตว์ถ้ามึงเรียนจบนะกูว่ามึงเรียนไม่จบอ่ะไอ้เหี้ยสองคนเนี้ยไอ้เหี้ยแบบแม่ขายของแทบตายเอาเงินเล่นเกมไอ้ควายหน้าหีไอ้เหี้ยควยปัญญาอ่อนชิบหายเลยน้องฟุกกับน้องเดียเนี่ยไอ้สัตว์หาเลิกเล่นในเคาน์เตอร์เกมก็เลิกเล่นช่วยแม่ขายของไปสัตว์เก็บขยะขายก็ได้ไอ้เหี้ยเป็นประโยชน์มากกว่าเยอะเลยไอ้สัตว์ฮะ ควยเหอะไอ้น้องเดียไอ้ฟุกด้วยไอ้สัตว์ไม่กะว่าจะร้อนไอ้เหี้ย
มึงว่าเปล่าเขาอาจจะแบบว่าทำธุรกิจไงเฮียไม่ได้ไปเรียน
ธุรกิจพ่อมึงขายยาเหรอไอ้เหี้ยขายยาแบบตำรวจล่อซื้อไอ้เหี้ย
เขาทำอาจจะรวยก็ได้